แน่นอนครับมันเงินพันล้านก็ไม่น้อยนะครับ <laughs> ก็เราก็มีความกังวลแต่ผมว่าไอ้ความกังวลตรงนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นการที่เราจะต้องทำงานหนักมากขึ้น
มันจะมีเส้นบางๆระหว่างคำว่าความท้าทายกับความกังวล คือเรื่องความกังวลเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดก็ต่อเมื่อเรามองโฟกัสไปที่อุปสรรค แต่ว่าความท้าทายเนี่ยมันจะเกิดต่อเมื่อเราโฟกัสไปที่เป้าหมายของเรา
ชื่อภูมิรัฐ หวังปรีดาเลิศกุลนะครับก็ชื่อเล่นว่าชื่อป่านตอนนี้ที่ผมเข้ามารับผิดชอบจริงๆนะครับบทบาทของผมเนี่ยมีอยู่2ส่วนหลักๆส่วนแรกเนี่ยก็คือผมรับผิดชอบในส่วนของการจัดหาวัตถุดิบเข้ากับทางบริษัทของเรานะครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวัตถุดิบของกลุ่ม KTIS นะครับส่วนหมวกที่2เนี่ยก็คือตอนนี้ผมได้รับผิดชอบในเรื่องของการช่วยพัฒนาธุรกิจของกลุ่มบริษัทนะครับก็คือเป็นสาย business development โดยหน้าที่หลักก็คือการหาธุรกิจใหม่ๆเพื่อเข้ามาช่วยพัฒนาแล้วก็ช่วยเสริมให้กับทางกลุ่ม KTIS ครับ
ผมปัญญ์ ศิริวิริยะกุลนะครับ รับบทบาทหน้าที่ในส่วนทางด้านเทคนิคด้านการ operate ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เยื่อกระดาษจากชานอ้อย แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องจากตัวเยื่อกระดาษจากชานอ้อยครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ในสายไบโอใหม่ๆของทางบริษัทที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
KTIS เราเริ่มจากการเป็นผู้ผลิตน้ำตาลก่อนวันนี้เนี่ยผมว่าเราวาง position ตัวเองค่อนข้างชัดเจนว่าเราเป็นผู้ผลิตน้ำตาลแล้วก็ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ต่อยอดเราถึงมีคอนเซปต์สโลแกนก็คือ KTIS more than sugar นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากคอนเซปต์ตรงนี้แล้วเนี่ยธุรกิจหลักๆเรานะครับเลยแบ่งเป็น2สายนะครับส่วนแรกก็คือสายที่เป็น core business ของเราอันหนึ่งก็คือฝั่งน้ำตาลนะครับเรามีโรงงานน้ำตาลทั้งหมดเนี่ย3โรงอีกฝั่งหนึ่งที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นขาข้างที่2ที่เท่ากันแล้วเนี่ยก็คือฝั่ง bio นะครับหรือว่า bio business ก็จะแบ่งธุรกิจข้างในเนี่ยออกอยู่หลากหลายธุรกิจเพราะมันคือธุรกิจต่อยอดนะครับส่วนแรกก็คือเรามีโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับเรามีโรงไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยอยู่3โรงก็คือจะอยู่คู่กับโรงงานน้ำตาลเลยส่วนที่2คือเราจะมีโรงงานเอทานอลผลิตจากกากน้ำตาลนะครับหรือว่า molasses นะครับอีกโรงหนึ่งก็คือเป็นโรงเยื่อกระดาษที่ตอนนี้คุณปันได้ช่วยดูอยู่สุดท้ายเนี่ยก็คือเรามีโรงงานปุ๋ยชีวภาพด้วยนะครับที่นำตัว waste หรือว่าเป็นจากกระบวนการการผลิตเนี่ยเอามาทำเป็นปุ๋ยคืนชาวไร่อันนี้คือคอนเซปต์คร่าวๆทั้งหมดครับต้องบอกคอนเซปต์ตอนแรกสุดจริงๆเนี่ยเราไปมองว่าเราไม่อยากจะสร้าง pollution หรือสร้างภาระให้กับชุมชนแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาไอ้ by product มาใช้หรือมาผลิตให้มันเกิดประโยชน์ดันโชคดีว่าไอ้ by product พวกเนี้ยมันดันมี value ด้วย มันก็เลย add value ให้กับเรา
ในสายของ Bio เนี่ยครับคือต้องบอกว่าถ้าเรามองในเชิง Mega Trend เนี่ยวันนี้เราจะเคยได้ยินคำอย่างเช่น BCG ใช่ไหมครับ Bio Circular หรือว่า Green เนี่ยซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่ต้องบอกว่าทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลกเนี่ยวันนี้พยายามที่จะหันมาในแนวนี้มากขึ้น ซึ่งก็แปลว่าในเชิงอุตสาหกรรมเองเนี่ยทางฝั่งสาย Bio ยังไงมันก็ต้องเติบโตด้วยเทรนด์ของมันอยู่แล้ว ในสาย Bio เนี่ยมันจะมีความสำคัญอยู่ 2 ส่วนคือ อย่างแรกเนี่ยแน่นอนในเรื่องของฟังก์ชันที่สามารถตอบโจทย์แล้วก็ทดแทนผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิมได้ แต่ว่าในเชิงของทางด้าน sustainability เนี่ยถ้าเป็นในเชิงผลิตภัณฑ์ที่มาทดแทนพวกพลาสติก ปัจจุบันก็จะมีเยื่ออื่นๆ ที่บางทีเขาจะมีสัญลักษณ์ อย่างเช่น ไม่ใช้ไม้ที่มาจากป่าผ่านการปลูกการทดแทน แต่ว่าผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเรามองในระยะยาวพืชพวกนั้นเนี่ยบางทีมันก็ยังต้องผ่านการปลูกก็ต้องใช้เวลาในการปลูก ซึ่งจะแตกต่างจากอ้อยที่เป็นหนึ่งคือเป็นพืชโตเร็วเป็น renewable source อย่างเงี้ยครับซึ่งโตปีต่อปีแล้วก็เราไม่ได้ไปตัดมาเพื่อจะเอามาทำเยื่ออย่างเดียว เราเอามาทำ by product ทั้ง supply chain ของเราเลย
คือต้องบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยผมว่ามันเริ่มประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ผมเข้ามาแล้วก็ต้องเรียนว่าก็มีคุยกันตลอดเพราะพวกเราสนิทกันนะครับ เราก็มองเห็นว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยมันมี business opportunity อยู่ช่องตรงเนี้ยที่เราจะทำให้ตัวบรรจุภัณฑ์หรือว่าภาชนะต่างๆขึ้นมาเนี่ยแต่ต้องบอกวันนั้นเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับมันเป็นเหมือนความคิดใหม่คอนเซปต์ใหม่ขององค์กรเลยเพราะเราก็ทำมาแต่น้ำตาลใช่ไหมครับทำแต่เอทานอลอะไรที่มันเป็นสินค้าแบบมันไม่ได้สำหรับผู้บริโภค แต่บอกผลคุณปันเนี่ยก็คิดเลยว่าเนี่ยเป็นความท้าทายแรก ตัว business เองด้วย แล้วก็ตัว family ของเราเนี่ยไม่ได้ familiar หรือว่าไม่ได้คุ้นเคยกับ business ประมาณนี้เพราะโอ๊ยอยู่ดีๆทำน้ำตาลทำวันนึงจะไปทำจานทำกล่องมันงงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกับคุณปันแล้วก็พี่น้องก็เลยบอกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราต้องหาวิธี ที่จะทำยังไงให้ธุรกิจนี้มันเกิดขึ้นได้ โดยการที่วันนี้มันเป็นเหมือนเรื่องใหม่มากๆสำหรับครอบครัวนะครับ ก็เลยบอกเอาคุณปันงั้น เราคงต้องมาใช้เป็น entrepreneurial mindset ละต้องมาคิดแบบคล้ายๆสตาร์ทอัพละ ต่อให้เราอยู่ในองค์กรใหญ่ๆอย่างนี้ครับเราต้องมาคิดแบบสตาร์ทอัพเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ ก็เลยแบ่งกับคุณปันเป็น 2 ส่วนครับ ส่วนแรกเราบอกเราลองทำเล็กๆดูก่อนทำให้ทางผู้บริหารผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเฮ้ย มันออกมาหน้าตายังไง มันเป็นไปได้ไหม เพราะตอนนั้นยังลงทุนไม่เยอะ อย่างอันใหม่ที่เราลงเนี่ยมันเป็นหลัก 1,000 ล้านใช่ไหมครับ ถ้ามาถึงวันแรกขอผู้ใหญ่บอกขอเงินสักพันล้านไปลงทุนผู้ใหญ่ คงไม่ให้ใช่ไหมครับ เราก็เลยอ่ะงั้นถ้าอย่างนั้นยังไม่ต้อง เราเริ่มจากการลงทุนไม่กี่ล้านบาทก่อนนะครับทำมาสัก 3-4 เครื่องนะครับ ผลิตวันละไม่กี่หมื่นชิ้น แล้วพอไม่กี่หมื่นชิ้นเนี่ยพอมันออกมาปุ๊บมันขายได้ ผู้ใหญ่เริ่มเห็นคราวนี้เราเริ่มเล่นใหญ่ได้นะครับ ก็คืออ่ะงั้นไปเฟส2บอกขอละพันล้านนะครับ แล้วก็ลงทุนอย่างที่บอกผลิตมาวันละล้านชิ้นเลย
จริงๆต้องบอกว่า Pilot Plant เนี่ยมี 4 เครื่องครับกำลังการผลิตเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าอยู่หลักไม่กี่หมื่นชิ้นต่อวันนะครับต่อวัน ในขณะที่ในช่วงนั้นเนี่ยเมื่อเราทำออกมาเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เราพบก็คือว่าพอไปขายในตลาดเนี่ยกระแสตอบรับดีมาก
Pilot Project ประมาณสัก 1-2 ปี คือจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเริ่มใช่แล้ว มันมีอยู่ 3 ใช่ครับ พอมันติ๊ก 3 อันปุ๊บเรารู้สึกว่าโอเค ต้องเดิน อันแรกอย่างที่คุณปันบอกคือ product quality เรื่องของ market readiness เรื่องที่ 3 คือเรื่องของ business opportunity พอมันมี 3 ติ๊กปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมารวมกัน โอเค งั้นเราต้องเดินต้องเดินครับ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ proof ตอนแรกให้เห็น แน่นอนครับมันเงินพันล้านก็ไม่น้อยนะครับ <laughs> ก็เราก็มีความกังวลแต่ผมว่าไอ้ความกังวลตรงนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นการที่เราจะต้องทำงานหนักมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าที่บ้านเนี่ยสอนพวกเรามาตลอดนะครับว่าถ้าอะไรที่คุณคิดว่าเป็นงานที่มันกังวลหรืองานยากเนี่ยมีอยู่ทางเดียวเลยคือคุณก็ต้องทำให้มันดีขึ้นทำให้มันมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยเราจะทุ่มกับโปรเจกต์นี้อย่างสุดกำลังต้องบอกคุณปันนี่ไม่ได้กลับไปพักที่บ้านนอนที่โรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องแรกที่เราก็ตกลงกันแล้วว่า ถ้าเรากลัวแล้วไม่กล้าทำมันจะไม่เดินต่อ แต่ถ้าเรากังวลต้องเดินต่อแต่ทำให้ดีที่สุด ถ้ามีแค่ผมกับคุณปัน2คนเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าทีมงานที่ช่วยเราตอนนี้หรือพี่น้องคนอื่นที่ช่วยกัน support เนี่ยไอ้ตรงนี้ทำให้เรายัง พอมีที่ยึดเหนี่ยวเราคิดว่าเราต้องเดินต่อได้
มันจะมีเส้นบางๆระหว่างคำว่าความท้าทายกับความกังวลเนาะใช่ไหมครับคือเรื่องความกังวลเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดก็ต่อเมื่อเรามองโฟกัสไปที่อุปสรรค แต่ว่าความท้าทายเนี่ยมันจะเกิดต่อเมื่อเราโฟกัสไปที่เป้าหมายของเราคือวันนี้ผมคิดว่าทางด้านอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่คุณป่านบอกคือเรามีทีมงานที่เรา work กันมาตั้งแต่ตัวเยื่อกระดาษจากชานอ้อยเนี่ยครับซึ่งเขาก็มีความรู้ทางด้านไฟเบอร์ต่างๆ fiber engineer นะครับจนมาถึงการที่เราทดลองตัว Pilot Plant เนี่ยเพราะฉะนั้นด้าน Production เนี่ยเราก็ไม่ค่อยเป็นกังวลละเพราะเขาก็สามารถที่จะ run ได้ทีนี้มาในส่วนของเป้าหมายที่มันต้องชัดเจนเนี่ยผมก็คิดว่าการที่เรามุ่งมั่นแล้วก็ยึดมั่นอย่างในช่วงแรกที่คุณป่านบอกเนี่ยเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อโลกเนี่ยผมเชื่อว่า เมื่อมันเป็นความสำเร็จของเราหรือวันหนึ่งเมื่อเราทุ่มเทจนมันสำเร็จเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่ความสำเร็จในเชิง financial อะครับแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ตัวเราได้ด้วยว่าวันนี้ คนที่เห็นคุณค่าทางด้านความรักโลกเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวคุณละแต่คือลูกค้าทั้งหมดหรือว่าสังคมทั้งหมด stakeholder เนี่ยก็เห็นคุณค่าตรงนี้เหมือนกันแล้วผมคิดว่ามันจะเป็นเหมือน เป็นความสำเร็จร่วมกันทั้งหมดทั้ง stakeholder อย่างเงี้ยครับ